มันไม่ใช่ปากดีอะถ้าปากดีต้องพูดสิ่งดีๆดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า ไอ้ปากพล่อย ไอ้มีแต่ไอ้คำพูดที่หยาบคายชั่ว เนี่ยแหละไอ้ปากพล่อยเรื่องไอ้ปากพล่อยดีกว่า โอ้โหขอให้มันมาเถอะขอให้มันมาเถอะเอาจริงเจอผมนี่นะผมเตะตัดขาแม่งก่อนเลย <laughs> เตะตัดขาแม่งก่อนเลย เดี๋ยวกูจะพารองประธานไปด้วยมึง มาเลยมาเลย อัดคลิปฝากไปเลยฝากไปถึงมันเลยบอกไม่ต้องไปท้าคนอื่นเนี่ย แต่กูเนี่ยท้ามึงอยู่เนี่ยกูรอมึงอยู่เนี่ย ส่วนไอ้คนรอก็เสือกไม่มาหาไอ้คนที่เขาไม่อยากยุ่งก็ไปท้าเขาจังเลย รออยู่นะจ๊ะแครอทแคลาย <laughs> รออยู่นะจ๊ะ ว่างทักมานะว่างทักมาได้เลยนะ ชอบจริงๆเลย เฮ้ยจริงๆเนี่ย ก็อยากจะรู้เหมือนกันวันๆมันกลางคืนมันไม่หลับไม่นอนตอนเช้ามันจะตื่นไหวหรอวะไปบิณฑบาตไหวไม่น่าจะไหวนะ ใช่ไหมมันก็คงสั่งไลมงไลแมนหรือว่าอันนี้ไม่รู้นะ ใช่ไหมวะหาตื่นแล้ว มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> เฮ้ยมันเขี้ยวอ่ะ ก็คงไม่ได้บินนะ ดูจากสภาพแล้วมันจะเอาแรงเนี่ยไปบิน กำข้ามคืนแม่งยังไม่นอนเลย แม่งโรคจิตไอเนี่ยแม่งโรคจิต คนอื่นชั่วหมดมันดีอยู่คนเดียว แปลกป่ะ แต่ที่ว่าไอ้มันด่าคนอื่นแต่คนอื่นเขาไม่เคยด่ามันเลยนะเขาไม่เคยยุ่งกับมันเลยนะ แต่มันด่าคนอื่นได้แต่มันบอกมันตัวมันดี <laughs> แม่ง กูอยากเจอจริงเลย นี่กูย้ำหลายรอบแล้วนะกูย้ำหลายรอบแล้วนะกูย้ำหลายรอบมากนะที่มึงบอกมึงจะจัดการกูหลังปีใหม่เนี่ยกูย้ำหลายรอบแล้วเนี่ย มึงเอาสักทีมึงเอาสักที มึงมาจัดกับกูเลยนี่ กูไปเดี่ยวๆเลยกู บอกเลยกูไม่ได้ใช้กูไม่ใช่เป็นลูกศิษย์วัดนาป่าพงไง กูไม่ได้ทำให้วัดนาป่าพงเสียหายกูไปนี่ตัวกูเองเลยไอ้เหมียวหง่าวไม่เกี่ยวกับวัดเลยมึงมาต่อยกับกูได้เลย อ๋อ เหรอ แม่งดีดใช่ไหม ดีดใช่ไหมเอ้ยกระท่อมเหรอมันเล่นน้ำท่อมเหรอวะ มันเล่นน้ำท่อมเหรอวะเพื่อน หรือมันเล่นน้ำท่อมวะเพื่อน มันเล่นน้ำท่อมดีดเหรอ อ๋อ ถึงว่าดิแม่งกลางคืนไม่หลับไม่นอน นะ โอ้เดี๋ยวนี้ถึงขนาดเล่นพาราเลย <laughs> โอ้อะไรเอาไม่อยู่นี่เล่นพาราเลยเหรอ่ะ <laughs> ดูดควันจากพาราแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เอ้ย โอ้ดูพารา <laughs> โอ้โห รอจริงๆรอ เฮ้ยรองประธานว่าไงรองประธาน จัดให้ไหมหรือให้ประธานจัดเองดีกว่า <laughs> ประธานจัดเองดีกว่าเดี๋ยวมันหาว่าเราไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวประธานจัดเองขอให้มึงนัดมาเถอะ แต่เชื่อป่ะ แม่งไม่กล้าหรอก แม่งไม่กล้ามาหรอก แม่งไม่กล้ามาหรอกจริงๆนัดเจอที่ไหนก็ได้เออ ไทยไฟไหม ไอ้แครอทไอ้แคราย ไทยไฟสักยกไหมไอ้ยกหนึ่งไม่พอสัก3 ยกไหมไทยไฟ หรือว่าจะเป็นอะไรนะไอ้มวย Street Fighter เอาไหมข้างถนนนะเอาไหม โอ้ยมันเห็นหุ่นเองมันจะกล้าเหรอ <laughs> มันเห็นหุ่นเองมันจะกล้าเหรอไอ้ตื่นแล้วมันกลัวไตหา ท้าเลยพี่เอาเผื่อมันของเผื่อมันมีขององค์มันลงไง มันองค์ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมันเนี่ยเดี๋ยวมันมาอมปากแล้วก็ดีดเนี่ยตุ๊กตุ๊กขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นอะไรอย่างงี้ไงเออขึ้นเลยอ่ะมันเจอบอกมึงมาเลยไทยไฟท์กับกูเลย street ก็ได้เออนักมวยริมถนนเนี่ยใส่มาเลย อ๋อ เอางั้นเลยอ่ะ โอ้อย่างงี้ ไปไม่ยั้งเลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะ เออ จริงๆนะมันไม่สำเนียกตัวเองนะมันก็น่านึกนะเอ้ยตอนนี้มันนุ่งห่มเครื่องแบบของพระศาสดาอยู่นะมันทำอะไรมันต้องนึกมั่งนะ ใช่ไหมมันต้องนึกว่าเฮ้ยมันใส่เครื่องแบบพระศาสดาอยู่พระศาสดาท่านสอนท่านอะไรนะมันไม่มีหรอกไอเนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอกด่ามันนะตบมันยังไม่บาปเลยมันจะไปบาปได้ไงมันไม่ใช่พระ มันแค่ยืม เครื่องนุ่งห่มของพระศาสดามาห่มแค่นั้นเองเพื่อหากินแค่นั้นเอง อะไรควายธนูเหรอโอ้โห อมควายธนูมาสู้เลย <laughs> โอ้ยควายธนูเลยฮะ เดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวเอาไอ้อมควายธนูเดี๋ยวกูเอาไปเนี่ยไอ้ที่สนสะพายจมูกอะไปล็อกเข้าจมูกมึงอะลากมาเลย อะไรยังเสียดายที่สี่แล้วกันนะ โอ้ ไอ้พวกนี้มันไม่มีอะไรหรอกเอาจริงๆนะ มันก็อยากหาแสงอ่ะพวกนี้คือมันอยากหาแสงอ่ะมันก็อยากให้มีคนติดตามเยอะมีลูกศิษย์เยอะ ใช่ป่ะลูกศิษย์เยอะต่อหน้าก็ทำเป็นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรเงี้ยพอตกกลางคืนก็ไล่ด่าคนอื่นเขาอย่างเงี้ย นี่มันอิจฉาแหละมันก็อยากได้ลาภสักการะแหละมันอยากได้แค่นั้นแหละ ปัจจัยถวายมาถวายมาอะไรเงี้ย แครอทรออยู่นะแครอทแครายรออยู่อะไรเงี้ยถวายมาเลยรับไม่อั้นรับไม่อั้นอะไรเงี้ยนะ โอ้กลางคืนเที่ยวคาราโอเกะ <laughs> ใช่แหละ สภาพมันเนี่ยไอ้แครอทไอ้แครายมึงไอ้สอตอเนี่ยมึงก็เที่ยวได้แค่ละไอ้คาราโอเกะไอ้ห้องแถวอะนะเพราะอะไรรู้ป่ะ มึงไม่มีเงินไง ลูกศิษย์มึงไม่ค่อยมีไง ทำไมไม่ค่อยมีเขาเห็นมึงโอ้โหเม้นด่าคนนู้นคนนี้ใส่ร้ายนี้เขาไม่อยากเข้ามายุ่งหรอก เขาไม่อยากเอาตัวมาแปดเปื้อนไงมึงก็ได้เท่านั้นแหละมึงได้เท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากเลย ไม่แน่นะในห้องมันอาจจะมีคาราโอเกะเองก็ได้นะ <laughs> อ๋อ ใช่เว้ย น่าคิดเว้ยพอมันลงไลฟ์สักเที่ยงคืนตีหนึ่งใช่ป่ะ ดึกๆเนี่ยนะไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหมนะ ใส่หมวกสักหน่อยนะเขียนคิ้วสักหน่อยนะเปลี่ยนเป็นกางเกงยีนเสื้อยืดนะไปเที่ยวได้เลยนี่หว่า ใช้ได้ใช้ได้เว้ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก รออยู่รออยู่ ไอ้เจ้มจ้นมันหายไปไหนวะพักนี้เจ้มจ้นไม่เห็นเลยไอ้เจียวจ้าวจอกแจ๊ก ไม่เห็นเลยเว้ยมันหายไปไหนวะพักนี้ เฮ้ยว่างๆเข้ามาเยี่ยมหน่อยเว้ยคิดถึง คิดถึง ฝากไปถึงฝากไปถึง ไอ้ท้าคนนู้นคนนี้ต่อย ไอ้ท้าคนที่เขาไม่อยากมีเรื่องไงไอ้เราก็อยากมีเรื่องแต่เสือกไม่มาท้า อ้าวสวัสดีครับโจมอนสวัสดีสวัสดี โจมอนรู้จักไอ้แครอทไหมไอ้แครอทไอ้แครายอะนะ รู้จักไงมันเป็นใคร ถ้ารู้จักแล้วถ้ารู้นะแชร์ไปให้มันหน่อยนะบอกว่าไอ้เหมียวอะ ไอ้เหมียวรออยู่ไอ้เหมียวรออยู่ <laughs> รู้จักไหม รู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหมเนี่ยไอ้สอตอเลยไอ้อันทาโตเนี่ย มันเป็นไส้เลื่อนไอ้นี่มันเป็นไส้เลื่อนมันเป็นไส้เลื่อนอ๋อไม่รู้อ่ะมันเป็นไส้เลื่อนนะ ขามันจะเป๋ๆมันจะเดินไม่ค่อยอ้าว เจียวจ้าสวัสดีสวัสดี รู้จักไอ้แครอทไอ้แครายไหมเจียวจ้า ถ้ารู้จักฝากมันไปถึงฝากไปบอกทีนะ ว่านี่มันจะสิ้นเดือนมกรานะ บอกเมื่อไหร่มึงจะจัดการไอ้เหมียวเห็นมึงบอกว่าจะจัดการไอ้เหมียวไม่ใช่เหรอ มึงบอกหลังปีใหม่นะปีใหม่เดือนไหนวะเนี่ย นี่มกรานะถ้ากุมภาไปเขาไม่เรียกหลังปีใหม่แล้วนะเว้ย อาจารย์นะ เที่ยวไปด่าคนนู้นคนนี้ เที่ยวไปสอนคนนู้นคนนี้อยากจะหาแต่แสง ไอ้นั่นก็ตัวนึงแหละไอ้นั่นแหละ ไอ้ขี้กากอยู่บนหัวนั่นแหละนั่นแหละไอ้ตัวนั้นก็ไอ้ตัวอ่ะ ไอ้ตัวนั้นก็ไม่ทำเหี้ยเลยวันๆเลย โชว์แต่รอยสักที่หัวน่ะแม่งเดินโชว์รอยสักที่หัวไม่รู้ภูมิใจอะไรนักหนา มันภูมิใจกับรอยสักที่หัวอะไรนักหนาวะ ไปไหนก็โชว์แต่รอยสักที่หัวโชว์แต่รอยสักที่หัว เออาก็ไปอ่านเมนูอาหารอ่านเมนูอาหารอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย พระไตรปิฎกนี่ยังไม่เคยอ่านเลยปากดีปากดีเงี้ย รู้ทุกเรื่องนะมึงเนี่ย แต่มึงไม่เคยรู้เรื่องจริงเลย อ๋อ โอ้ยขี้กากยังน้อยไปสำหรับมันนะขี้เกลื่อนเลยเออมันสักขี้เกลื่อนเฮ้ยสวัสดีสวัสดีเพื่อน สวัสดีคุณต้อยสวัสดีนะ คุณต้อยรู้จักไอ้นี่ไหมไอ้แครายแครอทไหมแล้วก็ไอ้ที่สักบนหัวนะไอ้ขี้กากไอ้ขี้เกลื่อนน่ะ เดินไปทำคอนเทนต์เองทั่วไม่ได้อะไรหรอกอยากจะออกโหนกระแสอยากที่มันอยากออกโหนกระแสมันไม่ได้ไปเขาเรียกนะ เขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้เอาพระธรรมวินัยไปโต้แย้งอะนะ มันไม่ได้เอาพระสูตรหรือคำพระศาสดาไปโต้แย้งมันแค่อยากไปโชว์รอยสักที่หัวมันแค่นั้นเอง มันเนี่ยเดี๋ยวเชื่อนะถ้ามันได้ออกนะถ้ามันได้ออกโหนแสนะสักพักหนึ่งมันจะคุยเสร็จมันจะก้มหัวเงี้ย โชว์รอยสักโชว์รอยสักมันอ่ะ <laughs> โอ้ เนี่ยสังเกตเถอะมันไปไหนตัวเนี้ยแหละ มันคู่เลยมันคู่เลย
แครอทกลายเป็น
นั่นแหละไอตัวเนี้ย ไอตวงไอแครอทไอแครายไอตวงก็ชอบโชว์รอยสักที่กระบาลไงพอไอตวงก็ดึกๆแม่งไม่หลับไม่นอนนะครับขอโทษนะที่หยาบมันไม่หลับไม่นอนไร้ดาวเหนือนะแต่ไอตวงก็ขาเป๋อะไรไอตัวเนี้ยมันอยู่ด้วยกันแก๊งเดียวกันเลย ไอขี้กากไอขาเป๋อ่ะ <laughs> ชวนออกโหนกระแสเดี๋ยวพูดสองคำมันชวนออกโหนกระแสอีกแล้ว มึงไม่ถามเขาสักคำแล้วเขาอยากมึงเอาออกโหนกระแสเนี่ย โอ้ยพี่หนุ่มเขาไม่ให้มันออกหรอก เพราะพี่หนุ่มเขารู้ว่ามันจะไปโชว์รอยขี้กากรอยสักมันบนหัวเขาไม่ให้มันออกหรอก แล้วไอ้สอตอไอ้แครอทอะที่มันออกเคยไปออกมันฟลุก เขาไม่ได้สืบประวัติมันภูมิหลังมันก่อน อุ้ยมันบอกนะจะเอาไปออกมันจะไปแฉให้หมดเลยมันจะไปแฉให้หมดเลยนะมันจะไปแฉวัดนายหมดเลยนะ กูก็ยังไม่รู้มึงจะอะไรไปแฉ เออาก็ไปยืนถ่ายรูปข้างห้องน้ำ <laughs> เออาไปยืนถ่ายรูปห้องน้ำ มึงจะเอารูปห้องน้ำกูเป็นประเด็นอีกแล้ว <laughs> อยู่ดีมึงก็ไปถ่ายเก้าอี้ผ้าคันตุกะ <laughs> ไอ้เหี้ยด้วยตลก แล้วเดินเดินไปอะไรก็ไม่รู้ เดินไปเดินมาโอ้โหไปทำคอนเทนต์ในชี้นู่นชี้นี่คิ้วนี่แม่งหนาเลยไปดูเลย คิ้วหนามากเลยตัวเนี้ย มันชอบทำคอนเทนต์ โอ้ยเขาไม่เอาปลาไปหรอกเจียวจ้าว รายการเขาอะ เวลาเขาออกที่โหนกระแสนะ ก็มีคนดูเป็นหลักล้านนะ มันต้องเป็นข่าวที่น่าสนใจนะ เออเขาไม่เอามันออกไปหรอกและไอ้ที่แค่สักกระบาลแค่นี้ไปโชว์รอยสักที่กระบาลเขาไม่เอาออกหรอก ต่อให้มันสักยันไข่เขาไม่เอาออกหรอกเขาก็ไม่รู้จะมีประเด็นอะไรไง เขาก็บอกแล้วโหนกระแสโหนกระแสมันก็คือเป็นกระแส ใช่ไหมเออมันไม่มีกระแสอะไรอ่ะ อ๋อพี่รู้ลมเหรอรู้ลมเหรอ มันจะไปสบตาได้ไงอ่ะ สบตาเดี๋ยวมันก็โดนตบไปดิ <laughs> นี่ผมไม่รู้นะถ้าวันมาถ้าผมรู้นะ ผมจะไปเรียนเชิญไปผมจะเชิญไปดูเฮ้ย ไปดูควายหลังวัดอะ ไปหาไปดูควายไปดูลูกควายหลานควายในหลังวัดจะพาไปดูเลยเออจะพาไปดูเลย เออนั่นแหละ พาไปดูเฮ้ยมึงดูไปดูควายเนี่ยเดี๋ยวกูต้อนรับมึงเขาหลังมึงจะมาไม่ต้องแอบมามึงบอกไอ้เมียวกูจะพาวัดมึงเดี๋ยวกูจะพาไปเลยกูจะพาไปเดินรอบวัดเลยกูเห็นมึงอยากไปดูห้องน้ำใช่ไหมเดี๋ยวกูจะพาไปดูให้ห้องน้ำเลยเออเดี๋ยวกูจะพาไปดูห้องน้ำเลย เออ อ๋อมันเอากางเกงยีนน่ะกางเกงเอาที่เขาบอกเอาสีน้ำเงินเป็นเกงยีนอ่ะผมไม่รู้จริงนะแต่กางเกงยีนมันก็เป็นกางเกงตลาดนัดอะราคาถูกอ่ะเออราคาถูกอ่ะ สมัยวัยรุ่นกูใส่รีวายนะ กูใส่ป้ายส้มนะมึงรู้จักเปล่า <laughs> ไอ้นี่มันไม่รู้จักรีวายทำไมมันไม่รู้จักรีวายหรอก เออดูท่าทางแล้วหน้าตาแม่งไปดูผู้ไปดูรูปวัยรุ่นดิโอ้โหมาด่ากูหน้าริมโขงไอ้เหี้ยหน้ากูหน้าริมโขงมึงก็หน้าอะไรวะเนี่ย กูนึกไม่ออกอะ อะไรที่แย่ที่สุดกูยังนึกไม่ออกด่ามึงไม่ได้มึงเอาคิดเอาแค่นี้แล้วกัน เออแค่นี้แล้วกัน อ๋อหลวงเจ้เอ้าชิบหายแล้ว มันเป็นหลวงเจ้อะถึงว่าคิ้วแม่งหนาเนี่ยโอ้โหกันคงกันคิ้วหนามากเลย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> เออใจเย็นๆนะเพื่อนนะชั่วโมงนี้ขอด่าก่อนนะเพื่อนนะ <laughs> โอ้มันกลัวจะตายรู้โลมันกลัวจะตายมันเข้าไปที่มันไปยืนถ่ายคอนเทนต์นะจริงมันไม่อยากเข้าไปนะเออมันกลัวจะตายมันไปยืนสั่นปับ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  เออเนี่ยมันโอ้โหมันกลัวจริงอ่ะแต่มันต้องทำอ่ะลูกพี่มันสั่งมันไม่ทำไม่ได้อ่ะ เออลูกพี่มันสั่งมันไม่ทำก็โดนนี่ล่ะ โห อย่าว่าเลยนะเอาผมบอกตรงไอ้สาระล่างแม่งดูไม่ได้เลยทุกตรงเลย ดูไม่ได้เลยเออดูไม่ได้เลยเนี่ย อีหัวขี้กากเนี่ยสักลบรอยขี้กากเนี่ย มันดูไม่ได้หรอก เฮ้ยจริงเหรอวะตื่นแล้วแหม FT อ่ะ M S M N FT พี่อ่ะ เหมือน FT พี่อ่ะเวลาพี่มีเรื่องนะพี่โดนคุดมึงก็ไปเยี่ยมพี่เลยนะ <laughs> แต่ไม่ไรพี่วางแผนกับลุงแม็กแล้วจะโดนก็เข้าคู่กันเลย แล้วเดี๋ยวก็ไปวางแผนกันในนั้นต่อ <laughs> จะเอายังไง <laughs> เฮ้ย มันไม่ใช่พระมันพระที่ไหนแล้วพระเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกไอ้สองตัวเนี่ย ไอ้หัวขี้กากไอ้แครอทไอ้แครายน่ะมันไม่ใช่หรอก นั่นแหละมันไม่ใช่หรอกไม่ต้องห่วงหรอก เฮ้ย เฮ้ย พ่อเทพบุตรนี่พูดถูกเว้ยเรามีโครงการใหม่นี่หว่า <laughs> มีโครงการใหม่เออดีดีดีเว้ย พาควายกลับฝูงถูก ใช้ได้เว้ยมีบุญมีบุญก็ครับไปเจอ ลูกควายหลานควายบรรพบุรุษควายของมันนะให้มันกลับฝูงไม่เจอมันคงจะดีใจกันนะดีดีโครงการนี้ดีอันนี้ถือว่าผ่านใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เฮ้ย โครงการเลยนะ พาควายกลับฝูงใช่ไหม เดี๋ยวต้องเสนอเดี๋ยวต้องเสนอแล้วเดี๋ยวต้องไปเสนอแล้ว เดี๋ยวต้องเสนอแล้ว ขายอะไรเนี่ย สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะเข้ามาก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ นี่ก็ฝากไปถึง ไอ้แครอทไอ้แครายนะไอ้แครอทไอ้แครายนะนั่นแหละ ฝากไปถึงเลยมันบอกมันอยากเจอผมอ่ะมันอยากเจอผมฝากมาเลย ไอ้แครอทไอ้แครายอ่ะอยากเจอฝากมาเลยฝากมา ไม่เอาไม่เอานะแครอทแครายไม่เอานะคนอื่นที่เขาไม่อยากมีปัญหาที่จะท้าเขาแหมเวลาเขาไม่สู้เขาไม่อะไรเงี้ยมึงก็ท้าเขาจังเลยท้าเขาจังเลย คนเขามีศีลมีธรรมเขาไม่อยากยุ่งกับมึงหรอกกูนี่คนไม่มีศีลไม่มีธรรมนี่กูเป็นเด็กวัดนี่กูนี่ทุกดอกจัดได้ ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> มาได้เลยนะเอ้ยรออยู่ไอเหมียวรออยู่เหมียวรอทุกวันเนี่ยเหมียวรอทุกวันเลย รอสอตอเนี่ยรอสอตอรอแคลายแครอทเนี่ยรออยู่เนี่ยรอทุกวันอ่ะ อย่านานมากนะเหมียวอายุมากนะ <laughs> เหมียวอายุมากนะ